นี่คือทางเดิน ขึ้นเขานางบวชของเรานะครับ บันได สองร้อยยี่สิบเจ็ด ขั้น ไปกันครับ ไปครับ เดินขึ้นบันไดพญานาค สองร้อยยี่สิบเจ็ด ขั้น แล้วก็ แบกน้ำมาด้วยนะหิ้วน้ำมา คนละแพ็ค เพื่อจะเอาไปถวาย ให้เจ้าแม่ เจ้าแม่"อรพิม"นะครับ เริ่มหอบแล้วเริ่มสตาร์ทก็เริ่มหอบแล้ว ค่อยๆเดินขึ้นไป เดินขึ้นไป เมื่อสองปีที่แล้วยังฟิตอยู่ มันเป็นยังไงไหวไหม ไหวไหม แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายเป็นระยะระยะเนาะ ถ่ายรวมทั้งหมดคง ไม่ไหวเหนื่อย อ่ะผมถ่ายแบบเรียวเลยแล้วกัน เรียวๆไป เดินขึ้นไป มาแล้ว ต้องไปให้สุด หัวเราะอีกแล้ว น้ำมูกย้อย บันไดพญานาค ดูครับ เกล็ดพญานาคสวยมากครับมาเมื่อสองปีที่แล้วนะเพื่อนๆนะ มาช่วงประมาณเดือน พฤษภา แต่ครั้งนี้ผมมา เดือนมีนานะต้นเดือนมีนาเลย เนี่ยครับบรรยากาศข้างหลังของผมนะครับ แต่ยังขึ้นมาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ แต่ขึ้นแบบไม่นับนะ ไม่นับไม่นับนับไม่ไหวหอบ อ่ะ เดินขึ้นไป เดินขึ้นไป เอาน้ำเจ้าแม่มากินแล้ว ต้องเอามาคืน ไปครับ เพื่อนๆตามมา โอ้ ขามันตึงเป๊ะเลย ตึงเป๊ะเลย รับน้ำหนักอีกข้างละ ข้างละสิบกิโล น่าจะได้นะ
ระยะทางเดินขึ้นมา โอ้ พระเจ้าจอร์จ <laughs> ทำไมสภาพ
เมื่อสองปีแล้วยังฟิตอยู่ นั่งดมอยู่ดมมา ขาตึงไปหมดเลยอะ
สิบ สิบขั้นพักที
สิบขั้นพักทีก็ยังดีนะ
อีกนิดเดียว
ต่อ
ไป ลุย
ไปเร็ว จะถึงแล้ว
ถึงกับสั่น
นิดเดียว อีกไม่ถึงสิบขั้น มาครับ
เจ้าแม่ช่วยด้วย เจ้าแม่ช่วยลูกด้วย
ถึงแล้ว โอ้ โอ้ เพื่อนๆเราถึง ข้างบนแล้วข้างบนเขาแล้วด้านหลังของผมก็คือ ศาล เจ้าแม่ อรพิม นะครับ ศาลเจ้าแม่อรพิม เดี๋ยวไม่ใช่มาแก้บนนะคือขอเอาไว้ พูดว่าขอดีกว่าอย่าพูดว่ามาแก้บน ขอไว้แล้วประสบความสำเร็จนะ สองปีละสองปีผ่านมาแล้ว วันนี้มีโอกาสเดินทางมาจังหวัดนครนายก ก็ถือโอกาสตรงนี้แหละ นำน้ำมาถวายนะครับเพราะว่าคนข้างหลังผมเนี่ย เมื่อสองปีแล้วแอบขโมยเอาน้ำของเจ้าแม่ไปกินนะครับ ถ้าทุกๆคนจำได้นะครับกลับไปดูคลิปเที่ยวไปไทยแลนด์ย้อนหลังได้นะครับผมคลิปเขานางบวชนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตถวายน้ำให้เจ้าแม่อรพิมก่อน ให้เพื่อนๆดู ขนลุกจริงขนลุกจริง เจ้าแม่อรพิมนะครับอยู่ด้านในนะครับอยู่ด้านใน ครับ ทั้งสองทั้งสอง
ดู
สองรูปปั้นเนี่ยอ้าวขนลุกขนลุกเอา
ทุกคน ทุกคนพอง ทุกคนพอง
ขนลุกเอาถ้างั้น อันนี้ไม่ใช่การแสดงนะอันนี้คือเรื่องจริงนะครับซึ่งเรามาขอกันแล้วมันประสบความสำเร็จนะครับเพื่อน
เจ้าแม่บอกว่าเจ็ดเจ็ดดอกก็พอ
ๆเจ้าแม่บอกว่าเจ็ดดอก เอา
เจ้าแม่บอกว่าเจ็ดดอกพอแล้วลูก
เจ็ดดอกก็พอแล้วลูกเอาเออเมื่อปีที่แล้วก็พูดอย่างเงี้ย เอาไปจุดธูปซะ จุดธูปซะ ข้างบนก็จะเป็นวิหาร มีองค์พระอยู่ด้านบนนะสมัย อยุธยาตอนปลายนะครับ แต่วันนี้คงไม่ได้ขึ้นนะ เดี๋ยวจะมา ตรงเนี้ยตั้งใจมาที่ศาลเจ้าแม่อรพิม
เราว่าเราจะเอาเทียนมาด้วยลืมเลย ไม่จะเอาเทียนมาถวาย
ลืมลืมหมดเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตั้งจิตเอา
ให้น้ำ
ตั้งจิตอธิษฐานเอานี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับด้านบนนะครับ บรรยากาศไม่ร้อนหรอกแต่ว่าทางที่ขึ้นมาเนี่ยมันต้องใช้พละกำลังพอสมควรเพราะว่าเดินขึ้นขึ้นเขาเดินขึ้นเขานะครับ ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นจุดสูงสุดเลยของเขานางบวชลูกนี้นะครับ อ่ะ แค่นี้ก่อน เนี่ยเนี่ยคนนี้ครับ เขาน้ำเจ้าแม่มากินนะ เนี่ยเขาก็ต้อง เขาไม่ไหวนะแต่ว่าเขาก็หืดกระหอบขึ้นมาจนได้นะครับ เมื่อกี้ก็เลยต้องเปลี่ยนให้ น้ำหวานเป็นคนถ่ายผมคนถือขึ้นมา ไม่งั้นตายแน่หอบแน่ น้ำ แปดสอง ดูที่จะหยิบได้กี่ดอกทำนายจากการเสี่ยงหยิบธูปขึ้นมาแล้ว เก้าไหม สองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าผมตั้งใจหยิบเก้าดอกแต่มันเกินมาหนึ่งนะ อย่างน้อยผมมีในใจแล้ว อ่านเอาที่ไหนจุดเทียนอะจุดธูป
นี่ เฮ้ย ซื้อหวยกันข้างหน้าเจ้าแม่เลยนะเจ้าแม่ให้มาแล้ว
แม่ให้มาแล้วนะ ไม่ได้มาใบ้หวยนะครับ ก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันเอานะครับ เอาแล้วติดครบไหมเนี่ย
ให้เขา
ติดครบไหมเนี่ย
เหงื่อท่วมเลย เอาทิชชู่หายไปไหนหมดแล้วอ่ะ เอาทิชชู่หมดเหรอ ไม่สิ เอาทิชชู่หมดป่ะ
อยู่นั่น อยู่ตรงกล้องนั่นไปลองกล้อง
อ๋อ ว่าหายไปไหน
ไม่ใส่เสื้อตัวนี้มารู้ไหม จะเห็นว่าข้างหลังนี้
เปียก
เหงื่อเปียกหมดเลยนะครับเปียกหมดเลย แฉะหมดเลย อ่ะเนี่ยเพื่อนๆผมเปิดเข้ามาดูได้นะครับ นี่คือองค์ เจ้าแม่"อรพิม"นะ ผมขออนุญาตท่านแล้ว ตรงนี้น่าจะเป็นองค์ที่ เอ่อคนที่เขาขอพรแล้วเขาประสบความสำเร็จนะครับ เขาทำมาถวายเมื่อปีสองปีที่แล้วยังไม่มีนะครับ ยังไม่มี นี่ครับ แล้วทำเป็นห้องกระจกตู้กระจกอย่างดีเลย ทำอะไรอีกกับตรงนู้น
นึกว่าเป็น นึกว่าเป็นน้ำมนต์
น้ำมนต์อยากขอน้ำมนต์ ไป ลง
กับ
ไป
โอ้
เดี๋ยวดม
เพื่อนไปไหนแล้วอ่ะ
ไปยัง
ไป
ไป ลุยครับ ลงไป แล้วก็เดินลงไปขาลงง่ายอยู่ แต่ก็จะรู้สึก หอบหอบ
ปวดข้อเขา
ไม่ใช่ตอนนี้ปวด ไม่ได้ปวดมันมีอาการล้าของกล้ามเนื้อขา
เปียกหมดแล้วอ่ะ หลังหนึ่งเปียกหมด
นี่เปียกจริงครับ เหงื่อท่วมเลย อืม เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างครับ
ลงมา ลงมา
ขาอ่อน ขาอ่อนหมดแล้วลุง ลุงใหญ่ขาอ่อนหมดแล้ว <laughs> ไปไปเจอกันข้างล่างไปเพื่อนๆไป ไปฮึบก็ฮึบไป
แบบเสียง
ภาพมันจะ กระตุกกระตุก
แล้วเราก็ได้มาสมใจ ขึ้นไป สำเร็จ ไปหาเจ้าแม่สำเร็จ
อืม
แต่สภาพลูกตอนนี้
อืม ไป
หมดแรงค่ะ
เดินเดินลงไป กล้องมันอาจจะไวๆกระตุกกระตุกหน่อยนะต้องขออภัยทีนะครับเพื่อนๆ ใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยว ไง ดมยาดมก่อน ดมยาดมก่อน ดูดิ นู่น มาจากข้างบนนู่นเมื่อกี้นี้
ภารกิจเราสำเร็จค่ะ ภารกิจสำเร็จ
ภารกิจสำเร็จ
ภารกิจสำเร็จค่ะ
ไป ไปลงไป
ภารกิจเราสำเร็จ ภารกิจเที่ยวไปไทยแลนด์ <laughs> สมภาพไหม
ไป
ก็เต็มร้อยนะคะวันนี้
ไป ครับเพื่อนๆผมก็ลงมาจากบนเขานางบวชเรียบร้อยนะ เมื่อกี้นี้ก็ขึ้นไปเอาน้ำไปถวายเจ้าแม่"อรพิม"มาเรียบร้อย ครับผมก็เป็นว่า เสร็จสิ้นภารกิจนะครับเสร็จสิ้นภารกิจเดี๋ยวผมก็จะเดินทางท่องเที่ยวแถวนครนายก ไปเรื่อยๆนะครับจะกลับ ก็ประมาณ สี่โมงกว่าๆนั่นแหละไปเรื่อยๆนะครับก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ด้วยนะครับที่จังหวัดนครนายก วัดเขานางบวชนะครับ ศักดิ์สิทธิ์จริงครับ สายมูต้องมานะอย่าพลาดนะวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ